สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาค12101ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ที่มีจำนวนหลักเท่ากันโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า เลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบเท่ากันค่ะครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันคูเมือง เรามาดูกันนะคะเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ที่มีจำนวนหลักเท่ากันโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบเท่ากัน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวน3หลัก2จำนวนที่เลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบเท่ากันโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า 2. นักเรียนสามารถให้เหตุผล 3. นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ ทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ที่มีจำนวนหลักเท่ากันและมีเลขโดดในหลักร้อยเท่ากัน เรามาดูกันนะคะ แนวคิดที่ 1 143 143 หลักหน่วยคือเลขอะไรคะหลักหน่วยคือเลข 1 หรือเลข 3 คะ หลักหน่วยคือเลข 3 เก่งมากๆเลยค่ะหลักหน่วยคือ 3 หลักสิบคือ 4 หลักร้อยคือ 1 จำนวนที่ 2 ค่ะ156 หลักหน่วยคือ 6 หลักสิบคือ 5 หลักร้อยคือ 1ทีนี้เรามาดูข้อเปรียบเทียบกันนะคะหลักร้อยจำนวนที่ 1 ก็คือ 100 จำนวนที่ 2 ก็คือ 100 ส่วนหลักสิบจำนวนที่ 1 คือ 40 จำนวนที่ 2 คือ 50 ฉะนั้นระหว่าง 40 กับ 50 จำนวนไหนมากกว่าคะนักเรียน จำนวนที่ 2 ก็คือ 50 มากกว่านะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ สรุปแล้วเราจะได้ว่า 143 น้อยกว่า 256 หรือเขียนอีกแบบหนึ่งได้คือ 156 มากกว่า 153 ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไป ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ต่อไปคือจำนวนที่ 1 คือ 245 และ 243 ถ้าเรามาพิจารณาจำนวนที่ 1 ก่อนนะคะจำนวนที่ 1 คือ 2 ก็คือ 200 จำนวนที่ 2 ก็คือ 200 เหมือนกัน ฉะนั้นเรามาพิจารณาหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 จำนวนที่ 1 ก็เป็น 40 จำนวนที่ 2 ก็เป็น 40 แสดงว่าเท่ากัน จากนั้นถ้าหลัก 10 และหลักร้อยเท่ากัน เราจะไปพิจารณาหลักไหนคะ พิจารณาหลักหน่วยค่ะ ถูกต้องค่ะ ถ้าหลัก 10 เท่ากัน หลักร้อยเท่ากัน เราจะต้องไปดูหลักหน่วย หรือไปพิจารณาหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยจำนวนที่ 1 คือ 5 จำนวนที่ 2 คือ 3 ระหว่าง 5 กับ 3 นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนมากกว่ากันคะ จำนวนที่ 1 มากกว่า ฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า 245 มากกว่า 243 หรือนะคะ หรือเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือ 243 น้อยกว่า 245 โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดเล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 นะคะ เล่มนี้ค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 19 เปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 จะขึ้นรูปนี้มานะคะ เห็นไหมคะนักเรียน มีทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน เปิดหรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 19 นะคะ ทำแบบฝึกหัด 8 ข้อ โดยที่เขาให้เติมจำนวน 0 ถึง 9 ลงในช่องว่างตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ลงมือทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ